Welcome to Drive ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางอันแสนเร้าใจกับรถยนต์ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์คลาสสิกให้กลายเป็นนวัตกรรมยุคใหม่ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปสัมผัสกับยนตรกรรมไฟฟ้าที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์อย่าง Volkswagen Beetle รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกลับมาอีกครั้งในรูปแบบพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พร้อมดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกผสานความทันสมัยได้อย่างลงตัว เมื่อมองแอร์วบแรกรูปลักษณ์ภายนอกของ Beetle อี วี รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมไว้อย่างชัดเจน ทั้งไฟหน้าทรงกลมเส้นโค้งที่อ่อนช้อยเส้นสายตัวถังที่โค้งมนและสะท้อนถึงอดีตอันรุ่งเรืองของ Beetle แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนคือความลื่นไหลของดีไซน์ที่ออกแบบเพื่อความแอโรไดนามิกมากยิ่งขึ้น ช่วยให้รถลดแรงต้านอากาศและเพิ่มระยะทางในการขับขี่ มิติตัวถังถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้นเล็กน้อย ฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้พื้นที่ภายในกว้างขวางกว่าเดิม แม้จะดูเหมือนเป็นรถสองประตูขนาดกระทัดรัด แต่ภายในกลับซ่อนความสะดวกสบายไว้ได้อย่างน่าทึ่ง พื้นที่ห้องโดยสารให้ความรู้สึกโปร่งโล่งจากหลังคากระจกพาโนรามาและการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายแต่หรูหรา ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุรีไซเคิลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดของรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่ลดมลพิษทางอากาศ แต่ยังส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่ให้สัมผัสนุ่มและสบายเมื่อสัมผัส หน้าจอคอนโซลกลางแบบสัมผัสเต็มรูปแบบสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทันที พร้อมอินเทอร์เฟซที่ปรับแต่งตามความชอบของผู้ขับขี่ Beetle ไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทรงพลัง ให้แรงบิดในทันทีตั้งแต่เริ่มขับเคลื่อน ส่งผลให้การออกตัวทำได้อย่างรวดเร็วและมั่นใจ ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนช่วยให้รถสามารถวิ่งได้ไกลกว่า ร้อย กิโลเมตรในการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และโหมดที่เลือกใช้ โหมดการขับขี่ถูกปรับจูนมาเพื่อให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือโหมดสปอร์ตที่เร่งแรงในทันทีเมื่อคุณต้องการสัมผัสความแรง ระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ยังช่วยคืนพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่เมื่อเบรก ทำให้ระยะทางการวิ่งของรถยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุม Beetle อี วี ทำได้อย่างง่ายดายด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับความเร็วตามคันหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดทั้งแบบอัตโนมัติและแบบมือควบคุม กล้องรอบคันแบบ สาม มิติและเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบตัวรถ ในแง่ของเทคโนโลยีความสามารถในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันมือถือช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะของรถ ตรวจสอบระยะทางคงเหลือดูสภาพแบตเตอรี่ล็อกและปลดล็อกรถ หรือแม้แต่สั่งเปิดเครื่องปรับอากาศล่วงหน้าผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ทุกเวลา การออกแบบของระบบชาร์จไฟนั้นรองรับทั้งระบบชาร์จบ้านทั่วไปและระบบชาร์จเร็วระดับสูง ซึ่งทำให้คุณสามารถชาร์จไฟเต็มได้ภายในเวลาอันสั้นในสถานีชาร์จที่รองรับ เทคโนโลยีระบบจัดการแบตเตอรี่ยังมีความฉลาดในการควบคุมอุณหภูมิและความปลอดภัย เพื่อยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่และป้องกันปัญหาความร้อนสะสม อีกหนึ่งความพิเศษของ Beetle อี วี คือระบบเสียงที่ถูกปรับแต่งโดยวิศวกรเสียงระดับ High-End เพื่อให้คุณดื่มด่ำกับประสบการณ์การขับขี่ไปพร้อมกับเสียงดนตรีคุณภาพสูง ลำโพงคุณภาพรอบคันให้เสียงที่สมจริง และสามารถปรับโปรไฟล์เสียงให้เหมาะกับแนวเพลงที่คุณชื่นชอบ ระบบนำทางของ Beetle ใหม่รองรับแผนที่อัจฉริยะแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบแนะนำเส้นทางตามสภาพจราจร ตรวจหาสถานีชาร์จไฟใกล้เคียงและสามารถคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดเพื่อประหยัดพลังงานสูงสุด ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้ผ่านการทดสอบมาตรฐานระดับสากล และติดตั้งถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังที่ใช้วัสดุความแข็งแรงสูงช่วยลดแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุ พร้อมระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและระบบเตือนการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ การกลับมาของ Beetle ในยุคไฟฟ้านี้ไม่ได้เป็นเพียงการรีแบรนด์รถคลาสสิก แต่เป็นการสร้างนิยามใหม่ขององค์การขับเคลื่อนในอนาคตที่ยังคงรักษารากเหง้าแห่งความเป็นตำนาน Beetle อี วี ไม่เพียงแค่เหมาะสำหรับคนรักรถที่มีหัวใจคลาสสิก แต่ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แห่งอนาคต แน่นอนว่าราคาจำหน่ายอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่หลายคนให้ความสนใจ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคุณสมบัติต่างๆ ที่รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มอบให้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์อันมีเสน่ห์ เทคโนโลยีทันสมัยหรือสมรรถนะที่โดดเด่นทั้งหมดนี้ถูกบรรจุไว้ในแพ็กเกจที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับกลาง ในภาพรวม Volkswagen Beetle อี วี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่เพียงแค่เป็นพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมและเทคโนโลยีที่ไร้รอยต่อ หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่มีสไตล์เฉพาะตัว ขับขี่สนุกและเป็นมิตรต่อโลกใบนี้ Beetle อี วี คือคำตอบที่ชัดเจน หากคุณชื่นชอบรถยนต์ที่มีเรื่องราว มีจิตวิญญาณและกล้าท้าทายโลกของอนาคตอย่ามองข้ามรถคันนี้เพราะมันคือไอคอนแห่งวงการยานยนต์ที่ถูกนำกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยหัวใจใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากคุณต้องการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันในคลิปถัดไปไดรวิปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ